เฮ้โจโจสวัสดีครับ ก็ไม่รู้ว่าใครมันอยากดูอะนะ ไอ reaction ช่องกูเนี่ย งั้นพี่จะเริ่มเลยแล้วกันนะ อีซอม reaction ซอมบี้ universe EP ที่51นะครับ เริ่มเลย โฆษณาหัวควย กูไม่อยากดูมึง
ใหม่ แบรนด์วีต้าแอสตาแซนทินคอลลาเจน ผิวเด็ก จบสัญญาณ
โอ้เสียได้วะ เข้าเน็ตไม่ได้เรียนอะไรแบบนี้ ซอมบี้เพียบเลย ลาสปิกแม่เหรอ เยี่ยวรัดเข้าไปแล้วโอ้โหโคตรเท่ โอ้โห พี่น้องทั้งหลายปล่อยเข้าไปฉันจะลบเขาเอง ลบ จะเอาคืนไหมเหรออ๋อนั่นไง เอาคืนค่า เปิดใช้งานลบปืน ให้ปืนมีกันอูซี่เหรอ เยี่ยอย่างที่ ไม่ต้องกังวลคุณเอกเหรอคุณเอก เยี่ยเพลงโคตรมัน เยี่ยอย่างโหด โต้ไหม โต้เรียบร้อย หมูแดงอีกแล้ว อะไรอ่ะอีกามา กำหมัดอ้าว วาบตาม มันมาหาแท้ดิวแมนแน่เลย โอ้ พวกต่อยกันอ่ะเอาเตะไปเลยดับคิกกันอีกที เอาเตะอีกทีนึงเอาเตะอีกเอาหลับ ต่อยต่อยต่อย กลายเป็นร่างแดงละเปิดร่างจริง โต้มเอาท่านได้ดิวแมนมา สวยเอาอกอากาศหลุดมือแล้ว รู้ว่าสกิไม่ได้แล้ว เฮียยังโหด จะกบฏไปน่ะดิวแมน ท่านทีวีแมนมาแล้วเหรอ โนมันมาแล้ว ไททันสปิเกอร์แมนอยู่ไหนอ่ะ ใช่ได้ไททันดิวแมนกบฏ โอ้โหจบเลย ก็สาเหตุที่พี่กลับมาทำ reaction ต่อจากหายไปคือพี่แบบว่าเดี๋ยวเขาจะถามว่าพี่ทำไม reaction พี่หายไปแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้คือพี่ก็ทำ reaction มาตั้งนานแล้วไงคือพี่พยายามไม่ให้ขาดนะคือถ้าใครชอบ reaction พี่ต่อก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะเพราะพี่จะทำเรื่อยๆพี่อันนี้อาจจะเป็น reaction สุดท้ายของพี่เลยก็ได้นะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายถ้าพี่ทำครบจบแล้วนะพี่อาจจะเลิกทำ reaction ไปเลยเพราะว่าพี่กังวลเรื่องหลายๆเรื่องว่ะ งั้นพี่ไปก่อนนะทำปกคลิปแล้วทำตอนใหม่ๆก่อนเพราะว่ามันหลายตอนเลยนะที่พี่ต้องทำนะเริ่มไปแล้วนะบ๊ายบาย จุ๊บๆ